นะครับเนาะบ่ได้เข้ามอเตอร์เวย์ M6 ก็เลยมาแวะหาข้าวกินอยู่แถวเขายายเที่ยงอันนี้คือเขายายเที่ยงนะครับมื้อนี้บ่มีแดดครับ เป็นตะยางเหล่นครับ นี่ครับ มาเบิงทุ่งกังหัน ลม เพื่อปั่นกระแสไฟฟ้านะครับ
แถมฝนลงเม็ดปล่อยๆอีกต่างหาก
มีฝนลงนิดๆ มาดูพามาเบิงบรรยากาศมาเบิงทิวทัศน์ครับ สวยครับ สวยงามมากโมเมนต์อีแกที่ยางอยู่ข้างหน้าเด้อครับ เด้อทิวทัศน์เด้อครับ แกอยู่ข้างหน้านี่เบิดสภาพแล้วครับ
นู่นทิวทัศน์ว่าต้องเบิ่งดอกอีกที่ได้เป็นทิวทัศน์ภูเขาไปเอาประกาศไปเบิ่งปะ
สวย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 น่าเดินครับวันนี้น่าเดิน จริง ๆเขามีรถกอล์ฟเนาะมีรถกอล์ฟมี <coughs> จักรยานให้เซากันเนาะครับเนาะมากันครอบครัวใหญ่กับเซารถกอล์ฟกันไปเนาะครับเนาะหรือว่าสิเซาจักรยานขี่อ้อมล้อมรอบบึงน้ำที่เพิ่นผันน้ำขึ้นมาไว้บนภูเขาเนาะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นระบบไฟฟ้าอีกระบบหนึ่งนะครับเนาะเอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำเพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าอีกที่หนึ่งครับน่าจะประมาณนั้น อันนี้ในส่วนของด้านล่างนะครับโอ้งามมากเลยสวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมาก ลมแรงครับ เย็นสบายครับ โอ้โห นี่ สุดยอดเลย โอ้ย งาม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  จริงๆ เคยมาหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าช่วงนั้นมันแดดแห้งเนาะมันกับบ่ไหว แต่ตอนนี้บ่มีแดดครับ อากาศดีมากๆเลยกูจะคิดจังใดดีวะกูจะถีบมันตกภูเขาสะพอยอีนี่ไหมฮะเอามาวางแผนกันบ่จังไดนี่
เห็นว่าเขาก็
เป็นจังไดมันพอมีประโยชน์ต่อไปบ่นี่โอ้โอ้มีอยู่มีอยู่อยู่เงินอยู่น้ำมันเบิดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ประทุษร้ายบ่ได้ <laughs> เอ๊ะสวยงามมากๆเลยว่ะ
สวยมากเลยอะ
บัดนี้บ่แน่ใจว่าข้างล่างเพิ่นให้ขับรถเข้าไปได้บ่เนี่ยมันเข้าไปจังไดเนี่ยเส้นเนี่ยนี่ไหมเส้นข้างล่างนี่ไหม
สวยมากเลย
อันนั้นอีหยังหนึ่ง
ดงดอกกระถินแล้วลงเลยอะหอม
เขายายเที่ยงนะเป็นรีสอร์ทเขาบอกให้ยังไง
อุทยานหรือรีสอร์ทด้วย
อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นอ๋อมามามาพี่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 โอ้สวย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 อ๋อนี่ก็เป็นลำตะคองเหมือนติเอาคืออยู่ฝั่งนี้
อ๋อหาลำตะคอง
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบ่เข้าใจกำลังงงอยู่ อันนั้นมันอันโอ้ตอหม้อที่เฮ็ดรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่มาเนี่ยนะไกลๆนะ
อืม
ไปไปไปนะยัง
เชื่อมตัวหาลำตะคอง
โอ้สวยงามขนาดเลย
สวยมากเลยอะ
เออ กูสิคิดวางแผนถีบมันตกภูเขานี่คือสิเป็นไปบ่ได้นะเพราะว่าเงินอยู่นำมันเบิด
เดี๋ยวค่ะคุณหมอ
ไปไป สวยงามสวยงาม แม่น โอ้เขาเอามาเองอ่ะ
พาหมาพาหยังขึ้นรถพาแมวขึ้นรถกันพักเที่ยว พักกับคนเลยค่ะคนยังเดินเลยค่ะ อือหือในลำตะคองก็แรงกันนะ น้ำมีน้อยมากเลย
ไปจังไดมาจังได โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
ฝั่งที่เรามองมาได้
เข้าใจแล้วเฮาขึ้นมาจากพุ่น
เออ
เฮาขึ้นมาจากพุ่นแต่ว่าถนนมิตรภาพนี่ไปนี้
มันเสร็จพุ่น ตัดไปหนีเออ
นี่ถนนมิตรภาพไปนี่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 นั่นนั่นนั่นไปนั่น
ก็
ไปนั่นไปนั่นก็สิพุ่นพุ่นเข้ากรุงเทพไปพุ่น
เออเออ อืม
เอ
มันเห็นกันหัน
อ อันนี้เข้ากรุงเทพอันนี้ไปโคราชนี่ 5 นาทีแล้วแป๊บนึง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ฝนถึกหนาวแล้วเม็ดปล่อยๆใส่หนาเยี่ยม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 แล้วไปเป็นหวัดอีกแล้วมั้ง
เข้าใจแล้ว
โอ้โหเนี่ย ดูจะขาเขา
เข้าใจแล้วอ๋อ เอา โอ้หลงทิศหลงทาง
ก็มันนี่แกงเลย
หลงทิศหลงทาง
สว่างเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขึ้นมาจากพุ่น ขึ้นมาจากพุ่น พุ่น มอเตอร์เวย์ M6 นั่นนะสะพานนั่นนะ มองเห็นไกลๆอันนี้คือท้ายเขื่อนนะฮะท้ายเขื่อนลำตะคองนี่เขาเอิ้นท้ายเขื่อนลำตะคองนี่น้ำค่อนข้าง สิแห้งนะครับน้ำบ่ค่อยมี
น้ำน้อยลงหน่อยอยู่นี่
น้ำหน่อยอยู่นี่ โอ้โหสวยสวยงาม นี่ครับ ไปมุ่งหน้ากรุงเทพครับ สระบุรีครับอยู่กรุงเทพ นี่ นี่ มา มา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 มันบ่ไกลดอกคราวเดียว นี่ นั่นเป็นทางสายเก่านั่นเลยเยา เป็นมิตรภาพสายเก่าเนี่ยเห็นไหม
เออ
มิตรภาพสายเก่าเนี่ยมันจะเลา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 ะไปนั่นนั่น ถนนสายเก่า เดี๋ยวเราก็สิเอามาสักการะพระนาคปรกนะครับ โอ้ โอ้ กรุณาถอดรองเท้า ข้อยขี้คร้าน ข้อยถอดรองเท้าบ่ได้ดอก ยุ่งยาก
เจ็ดกษัตริย์เนาะ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนาะ
อะ นี่ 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 พามาเบิ่งนี่ อันนี้ เป็นโรงไฟฟ้าลำตะคอง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ อ่างพักน้ำตอนบนนะฮะ Upper Pond ที่ตั้งตามนั้น โอ้ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลย ลมแรงจริงๆ ลมแรงมาก อ่ะ นี่ก็ได้แล้ว เดี๋ยว จะพ้อกันคลิปใหม่ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เอาพอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็จั่งใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ผู้จัดการตามท้องเรื่องครับ สิพาดำเนินการไปตามท้องเรื่องกับผู้จัดการนี่แหละครับเด้อครับเนาะ